ริพันธ์เพชรรัตน์ชมรมศิษย์เก่าศิริราชพยาบาลเป็นผู้สนับสนุนค่ะ
ชัดเจนครับว่าอยู่ตรงนี้
ชาวศิริราชพยาบาล น้องสิริพันธ์เพชรรัตน์มีชื่อเล่นว่าน้องทรายนะคะ คุณโต้งจำได้ไหมคะว่าคนไหนชื่ออะไรบ้าง
โอ้โห เอาชื่อเล่นอย่างเดียวได้ไหมครับผม งงหมดแล้วนะครับ
งงไปกับความสวยข้างบนนี้นะคะทั้งหมดเลยยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งสับสนค่ะเห็นหน้าเหมือนกันหมดเลยค่ะสวยหมดกันเลยไม่รู้ว่าจะให้ใคร
ครับ สวยเท่าเทียม ครับผม
ชื่ออะไรจำก็ไม่ได้อีก
ครับ
ให้กำลังใจน้องสิริพันธ์หรือน้องทรายหน่อยนะคะจากชมรมศิษย์เก่าศิริราชพยาบาลค่ะ
ไม่ต้องการใหม่นะครับ ผู้เข้าประกวด หมายเลข 11 ครับ นางสาวตรีเนตร จิรนันทศักดิ์ หรือน้องเปิ้ลครับไทยมิดเวสต์ชิปปิ้งเป็นผู้สนับสนุนให้เข้าประกวดครับผม เสียงตบมือนะครับ ใกล้ก็สวย
น้องตรีเนตรจิรนันทศักดิ์มีชื่อเล่นว่าน้องเปิ้ลนะคะ มาในผ้าสิ้นสีม่วง สวยงามเช่นกัน ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมหน่อยนะคะให้กับน้องสิริพันธ์ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวศิริราชก็ได้นะคะให้กำลังใจน้องค่ะ ไม่ใช่ค่ะขอโทษทีจากไทยมิดเวสต์ พี่เชียร์ไปแล้วพี่เชียร์อีกก็ได้ค่ะ
ถึง คนสุดท้ายแล้วเหรอครับเนี่ย
ค่ะ ถึงได้บอกว่าไงว่าสับสนเพราะน้องเขาสวยงามเหมือนกันหมด
ว่าความสวยทำให้เรามึนงงนะครับ
มึนงงมึนงงนิดหน่อย หมายเลขสุดท้ายนะคะคือหมายเลข 12 นางสาววรอนงค์คำปัญโย บริษัทสวัสดีทราเวลเลอร์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
น้องวรอนงค์คำปัญโยมีชื่อเล่นว่าน้องมีนนะคะ
เขาบอกว่าเก็บสวยที่สุดไว้คนสุดท้ายอันนี้จริงหรือเปล่าครับหรือว่า
อ๋อสำหรับเวทีนี้ บอกไม่ได้ค่ะเพราะว่าทุกท่านสวยที่สุดหมด
ครับ
จริงๆแล้วเวทีวัดธรรมรามก็ผ่านการประกวดนะคะเทพีมามากมายแต่ละปีท่านก็ จะเห็นแล้วว่ามีนางงามนะคะที่สวยทุกคนเลยนะคะที่ส่งเข้ามาประกวดกันนะคะ เมื่อต้นปีก็คืองาน สงกรานต์นะคะวันนี้เราก็ได้คุณอรินดาซึ่งเป็น รองเทพีอันดับหนึ่ง นะคะ
เกียรติ
มาให้เป็นเกียรติเป็นกรรมการนะคะ และนี้ก็เป็นการประกวด เวทีของเทพีนางนพมาศนะคะขอเชิญนางงามยืน เข้ามาชิดกันนะคะใกล้กันทั้ง
และนี่คือ
12 ท่าน
ประกวด ครับ
เป็นยังไงคะท่านผู้ชม นางงามสวยถูกใจไหมคะปีนี้ นะคะแสดงว่าเห็นด้วยนะคะเห็นด้วยกรรมการก็คงจะต้องเหนื่อยแล้วนะคะ ดอกไม้ยังไม่มอบตอนนี้นะคะแต่จะเดินรอบที่2นะคะถึงจะให้เพราะว่าช่วงนี้อยากให้กรรมการท่านได้ สัมผัส นะคะความงามของนางงามอย่างใกล้ชิดนะคะ หมดช่วงนี้ก็จะเป็น
สิ่งที่ต้อง
เราจะต้อง ทำงานหนัก
พูดคุยกับ
ค่ะพูดคุยกับ
ผู้เข้าประกวดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
ผู้เข้าประกวด เพื่อให้ท่านกรรมการได้ เห็น นะคะบุคลิกภาพค่ะ
ไหวพริบปฏิภาณนะครับในการตอบคำถาม
นอกเหนือจากการยืนนะคะจะได้เห็นถึงทักษะการพูดนะคะความคิดปฏิภาณไหวพริบของน้องๆนะคะ
ถูกต้อง
อันนี้เราจะให้เวลาช่างภาพนิดนึงนะคะที่จะถ่ายภาพ
ผมว่าสอดคล้องกับสาวไทยนะครับเพราะว่าสาวไทยไม่ใช่สวยอย่างเดียว คือมีความรู้มีไหวพริบมีปฏิภาณมีอะไรหลายๆอย่างครบเครื่อง ครับ
ใช่นะคะไม่ใช่เพียงแค่นางงามรักเด็ก
ใช่
จบ <laughs> นางงามสมัยนี้นะคะ มีความสามารถนะคะหลายๆด้านทีเดียว เดี๋ยวคงจะ ให้เวลาอีกนิดเดียวนะคะช่างภาพ ทางเวทีพร้อมไหมคะอยากให้นำไมโครโฟนขึ้นมาบนเวทีได้ไหมคะ เพื่อให้นางงาม ได้กล่าวแนะนำ จะมีไมโครโฟนให้นางงามไหมคะหรือว่าจะให้นางงามพูดโดยใช้ไมค์ลอย คือช่วงต่อจากนี้ไปนะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของการประกวดนะคะเทพีนพมาศในคืนนี้นะคะก็คือท่านคณะกรรมการจะได้พิจารณานะคะวัดกันที่ ทักษะการพูดบุคลิกภาพปฏิภาณไหวพริบนะคะของน้องสำหรับคำถามที่เราจะถามในคืนนี้นะคะเราจะไม่ถึงพิจารณาขณะที่ว่าจะถูกหรือผิดอย่างไรนะคะเพราะเราถือว่าเป็นคำถามที่น้องมีโอกาสที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะความรู้ความสามารถนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของน้องเองนะคะเพราะฉะนั้น เป็นเพียงเพื่อให้น้องได้มีการแสดงออกนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่น้องจะได้ ทราบคำถามไปอยากจะให้น้องๆทุกคนแนะนำตัวนะคะก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ท่านคณะกรรมการได้รู้จักนะคะเบื้องต้นและหลังจากนั้นก็จะเป็นการตอบคำถามนะคะ ไมโครโฟนตกลงว่าจะ
ครับ ขโมยโพเดียมมานะครับ
สำหรับกระทงของน้อง ท่านคณะกรรมการคะ สำหรับกระทงของน้องๆ
เดี๋ยวจะมีพนักงานผู้ชายใส่ชุดราชปะแตนนะครับหล่อๆมาเก็บกระทงเหมือนประเพณีลอยกระทงนะครับเมื่อมีคนลอยก็ต้องมีคนเก็บ
คุณโต้งอยากได้สักอันเก็บไปไว้ที่บ้านไหมคะ
ผมว่าไอเดียในการสลับสีเงินกับสีทองนี่สวยนะครับ
งั้นเราไม่อยากจะไปยืนตรงกลางเลยนะคะจะบดบังความงามของน้องๆ
เชิญครับ
So now we will let the all beautiful patients to introduce themselves before answering the questions. Okay, so this is the one part of the competition. Okay.